อุบัติเหตุในผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนไม่อยากให้เกิดกับคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่คุณรักอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเคสนี้นะคะ คุณยายคนนี้นะคะ อายุ 70 กว่าแล้วนะคะ แต่ดันนะคะ เกิดอุบัติเหตุหกล้มหน้าคว่ำนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดคือเลือดคั่งบริเวณเบ้าตาเยอะมากๆนะคะ ไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอบอกแบบนี้ค่ะว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาผ่าตัดหรือเจาะเดรนเลือดออกไปนะคะ เพราะว่าอาการคั่งเหล่านี้เนี่ยอันตรายมากๆค่ะ แต่คุณยายโชคดีมากๆเลยนะคะ ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ของ Remake ก่อนค่ะ เพราะคุณสมบัติหลักอันหนึ่งที่เราคิดค้นมานะคะ ทีมแพทย์นักวิจัยเราศึกษามาอย่างดีค่ะ ว่าสิ่งสำคัญอันดับแรกหลังการผ่าตัดหรือการฟื้นฟูตัวเองหลังทำศัลยกรรม สิ่งสำคัญที่ต้องหยุดอันดับแรกคือการหยุดเลือดออกนะคะ หรือการ bleeding นั่นเอง ยิ่งเลือดออกมาก ยิ่งเลือดออกบริเวณแผลมาก เกิดการอักเสบมากขึ้น อาจจะมีความเสี่ยงอันตรายมากๆกับผู้ป่วยได้ค่ะ และหลังจากที่คุณยายทานไปนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ เพียงแค่ผ่านไปแค่ 1 วันนะคะ ความบวมช้ำที่ตุ๋ยมากๆ บริเวณรอบดวงตาของคุณยายนั้นเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจน ผ่านไป 3 วันนะคะ คุณยายเนี่ยอาการม่วงช้ำลดลงค่ะ จางลง ผ่านไปแค่ 7 วันเท่านั้นนะคะ Amazing มากๆ จากที่จำเป็นต้องไปเจาะเลือดออกนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปเจาะเลือดแล้วค่ะ นี่คือเหตุผลหนึ่งเลยนะคะว่า Remake ของเราทำได้มากกว่า ไม่ใช่แค่ตัวช่วยลดบวมลดช้ำหลังศัลยกรรม เพราะ Remake เป็นความปลอดภัยอันดับสูงสุด ได้รับมาตรฐานสากล คิดค้นโดยทีมแพทย์นักวิจัย ผลิตและนำเข้าจากประเทศเยอรมนีค่ะ